เอ่ออันนี้เป็นบ้านของเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกัน แต่คือบ้านเขากับบ้านเจนอะวัฒนธรรมจะคล้ายๆกันเพราะเป็นลูกคนจีน ทีเนี้ยค่ะบ้านหลังเนี้ยเขาจะเป็นบ้านที่มีความนับถือ ถ้าคนไทยอ่ะจะบอกว่าเป็นหมอดู แต่ว่าคนจีนอ่ะเขาจะเรียกคนคนนี้ว่าโกเนียค่ะ โกเนียจะอยู่ในโรงเจ ซึ่งเป็นเหมือนผู้ดูแลโรงเจค่ะ โกเนียของแต่ละโรงเจจะมีความพิเศษไม่เหมือนกัน บางที่โกเนียเนี่ยจะเก่งศิลปะ บางที่อาจจะเป็นงิ้วเป็นการฟ้อนรำเป็นการทำอาหาร แต่โกเนียของโรงเจนี้เป็นโกเนียที่เก่งเรื่องดูดวงค่ะ ขึ้นชื่อว่าดูอ่ะแม่นมากๆ แต่การดูเนี่ยไม่ใช่การทำนายอนาคต ไม่ใช่การทำนายอดีตว่าเราเคยผ่านอะไรมา มันคือการที่บ้านหลังนั้นอ่ะมีอยู่ประมาณ สามสิบ คน ครอบครัวคนจีนใหญ่มาก ก็จะเกณฑ์เด็กไปประมาณ สิบ คน ให้แต่ละคนเนี่ยเวลาโกเนี้ยเขาทำนายดวง เขาจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมา แล้วก็จะพูดทีละคน สมมุติอ่ะวอร์มปีนี้นะให้ระวังการปีนเขาที่สูงของคุณนัตตี้ ปีนี้ระวังน้ำ เขาก็จะเหมือนพูดสิ่งที่ให้ระวังอะค่ะ ทุกคนก็จะช่วยกันจด แล้วมันจะมีประเด็นว่าถ้าสมมติว่าสิบคนไปนั่งจด แล้วโกเนี้ยเห็นว่าดวงขึ้นสี ถ้าสมมติว่าพี่เอกกับเจนดวงขึ้นสีเหมือนกัน สีดำแปลว่าจะมีงานศพค่ะ จะมีคนที่เราสองคนรู้จักอะเสียชีวิต แต่ถ้าสมมติไปคู่ของพี่เอกไม่ขึ้นสีของเจนขึ้นสี แปลว่าเป็นคนที่เจนรู้จัก แล้วทีเนี้ยครั้งนั้นที่ไปอ่ะ ชื่อรายชื่อค่ะสามสิบกว่าคนอ่ะขึ้นสีหมดเลย แปลว่าต้องเป็นคนในบ้าน ก็เลยคิดกันว่าอ่ะน่าจะมีคนหนึ่งที่ต้องไปแล้วล่ะในปีนี้ แต่ทีเนี้ยโกเนี้ยเขาก็จะมีความเชื่อของโกเนี้ยอยู่ว่าเขาจะไม่ระบุมานะ ว่าใครจะเสียชีวิต เหมือนเขาอาจจะมาบอกญาติแล้วญาติตัดสินใจเองว่าเราจะบอกไหม ไม่งั้นมันจะเหมือนการแบบเราไปยุ่งวุ่นวายกับชะตากรรมคนอื่นนะคะ แต่บังเอิญว่าปีนั้นโกเนี้ยเขาจิ้มชื่อพี่มาคนนึง แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคนเนี้ยให้ระวังนะ ภายในเจ็ดวันเนี้ยจะมีอันเป็นไป ที่บ้านนั้นเขาก็เลยจัดการว่าขังผู้ชายคนเนี้ยเอาไว้ในบ้านเจ็ดวัน แล้วก็จะมีคนเวียนมาเฝ้าเพื่อไม่ให้ห่างอะค่ะ เพราะว่าเขากลัวมากจริงๆ คนนี้เป็นลูกชายคนโตที่เดี๋ยวจะมาสืบทอดอะไรพวกนี้ต่อ ก็ไปจนถึงวันที่เจ็ดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ จนกระทั่งคืนของวันที่เจ็ดน่าจะประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ป้าเป็นคนเฝ้า ป้าบอกประตูปิดมิดชิดเรียบร้อย ประตูบ้านปิดละลงกลอนเรียบร้อย ป้าไปเข้าห้องน้ำตอนเข้าห้องน้ำอยู่เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังค่ะ พอเสียงโทรศัพท์ดังสักพักหนึ่งมันตัดไปเหมือนมีคนรับอะค่ะ แกก็รีบวิ่งออกมาดู พอวิ่งออกมาก็เห็นว่าโทรศัพท์บ้านสมัยก่อนมันถูกยกหูขึ้นนะคะ แกก็วิ่งเข้าไปดูในห้องที่ผู้ชายคนนั้นอยู่ หลานชายหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าไปไหนทุกคนก็พยายามตามหากัน จนตอนนั้นมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วค่ะ เลยเที่ยงคืนไปก็มีโทรศัพท์อะโทรศัพท์มาหาตัวคุณป้าเนี่ยก็เป็นคนรับป้าก็บอกว่าเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงกู้ภัยอะค่ะเขาโทรมาถามว่านายคนนี้คนนี้ ใช่ญาติของคุณหรือเปล่าเจอเสียชีวิตแล้วนะ แต่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไปเสียชีวิตที่ต่างจังหวัดค่ะ พอรับศพมาก็เลยถามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคนที่โทรมาเป็นเพื่อนของหลานชายเนี่ยแหละค่ะของผู้ชายคนนี้ซึ่งเขาอ่ะเป็นคนรักเพื่อนมากเพื่อนเหมือนรถเสียอยู่แถบแถบอยุธยาประมาณนั้น ไม่ไกลมากค่ะเขาก็ขอความช่วยเหลือตัวพี่ผู้ชายคนนั้นอ่ะก็เลยอยากจะช่วยเพื่อนก็เลยขับรถออกไปค่ะทีนี้ทางยุคนั้นมันย้อนกลับไปแบบ สามสิบสี่สิบ ปีได้แล้วไม่มีไฟถ้นนค่ะ
โอ ใช่มันก็เปลี่ยวตรง
อืม
ใช่เขาก็ไปยืนแล้วก็ไปโบกรถให้ปรากฏสิบล้อมาชนคู่ก็คือเสียชีวิตทั้งคู่เลย
อยุธยาเส้นอยุธยา เพื่อนด้วยตัวพี่เขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะหลังจากนั้นเราก็มีการเหมือนทำบุญปกติตามความเชื่อแล้วก็จะมีความเชื่อว่าเหมือนคนที่เขาเสียชีวิตเขาจะกลับมาเก็บรอยเท้า
อืมอืม
ที่คนจีนเขาบางบ้านเขาอาจจะเชื่อกันที่บ้านก็เจอพี่ชายคนนี้ที่เขาเสียเขาเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีมากและเป็นคนที่เล่นดนตรีเพราะมากเพราะฉะนั้นที่บ้านเนี่ยจะมีเปียโนอยู่หลังนึงค่ะ ตอนนอนอยู่เสียงเปียโนมา เปียโนแบบดีดเป็นเพลงเลยอะค่ะแล้วก็ทุกคนมั่นใจมากว่าต้องคนนี้แหละดีดเท่านั้นเพราะมันเป็นการดีดที่เก่งก็มีคนใจกล้าเดินไปเปิดประตูดูเปียโนยังปิดฝาอยู่เลยค่ะ ไม่มีคนเล่นมันเป็นแบบนั้นสักพักหนึ่งจนทุกคนบอกว่าขายเถอะวิญญาณอาจจะยึดติดเราขายเพื่อปลดปล่อยเขาดีกว่า ก็เลยขายเปียโนหลังนั้นไป ปรากฏว่ายังมีของอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน มันคือไวโอลิน หลังจากที่เสียงเปียโนหายไปอ่ะมันเป็นเสียงไวโอลินมาแทนค่ะ แต่ครั้งนี้มันเป็นการสีแบบถ้าใครสีไวโอลินเป็นอ่ะจะรู้วิธีกดน้ำหนักอ่ะเราจะรู้เลยว่าคนนี้น่าจะโกรธหรือว่ากำลังรู้สึกอะไรบางอย่างเขาบอกว่าเสียงมันไม่เพราะเลยแล้วมันดูแบบดูเหมือนพี่เขาไม่ชอบกับการที่คนที่บ้านอ่ะเอาเปียโนเขาไปขาย
เอาไปขาย
เราก็เลยเหมือนมีภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือการตามหาว่าไวโอลินอ่ะมันอยู่ที่ไหนแต่เราไม่ได้จะตามหาเพื่อเอาไปขายละเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยจะตามหามาเพื่อจะเก็บให้มันดีแต่ไม่มีใครรู้จริงๆค่ะว่าอยู่ไหนจนแต่ละคืนน่ะก็จะมีคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วพยายามเดินตามเสียงไวโอลินนะคะ
อืม
ก็เดินไปจนถึงห้องเก็บของห้องนึงที่เขาบอกเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีของแบบถูกทับอยู่ในนั้นมันคือคลังของที่บ้านนะคะที่บ้านนั้นนะเขาทำโรงงานเหล็กเหล็กกระดาษเยอะมาก แต่เขาตามเสียงไปจนเขาเจอค่ะไวโอลินอ่ะมันถูกทับอยู่บนลังกระดาษที่แบบหนามากๆแต่ข้างในใสกิ้งเหมือนคนเพิ่งเล่นนะคะของไวโอลินมันจะมีที่ฝนหรืออะไรสักอย่างให้ถูๆอะค่ะ
ใช่ใช่
เขาบอกไวโอลินอะคือมันพร้อมสีเลยอะค่ะ
คือไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีอ่า
ทั้งๆที่ ไม่มีอะไรเลยเหมือนมีคนทำความสะอาดถูไอ้ยางนั้นตลอดเวลา
ยังสด
ใช่ค่ะจนพร้อมที่จะสี ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของพี่คนนั้นนั่นแหละ ที่เขาเป็นห่วงไวโอลินเขา ทุกวันนี้เพื่อนก็บอกว่าก็ยังเก็บไวโอลินไว้ที่บ้าน
แล้วยังมีเสียงอยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว
อืม